Public Charge Rule ถ้าคุณเป็นบุคคลที่มีความน่าจะเป็นที่จะมาขอความช่วยเหลือให้รัฐบาลอเมริกา เขาก็จะไม่ให้คุณเข้าประเทศนี้ หรือจะไม่ให้ใบเขียวคุณนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เป็นวันที่เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องกฎ Public Charge Rule ที่หลาย ๆ คนสนใจแล้วก็ให้ความสนใจมากนะคะ กฎ Public Charge Rule นี่ก็คือกฎว่า เอ้ยในอนาคตเนี่ยรัฐบาลเขาอยากจะดูว่าคุณเนี่ยจะต้องการมา ขอความช่วยเหลือรัฐบาลอเมริกาหรือเปล่า ถ้าคุณเป็นบุคคลที่มีความน่าจะเป็นที่จะมาขอความช่วยเหลือให้รัฐบาลอเมริกา เขาก็จะไม่ให้คุณเข้าประเทศนี้ หรือจะไม่ให้ใบเขียวคุณนะคะ วันนี้มี ห้า หัวข้อใหญ่ ๆ ที่เราจะมาคุยกัน หัวข้อแรกก็คืออะไรคือกฎเกี่ยวกับการได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลสหรัฐอเมริกาก็คืออะไรคือ Public Charge Rule นะคะ ข้อที่ สอง ใครที่จะได้รับผลกระทบจากกฎตัวนี้บ้างนะคะ ข้อที่ สาม รัฐบาลใช้กฎเกณฑ์อะไรมา พิจารณาว่าคุณเข้าข่ายกฎนี้ หรือไม่เข้าข่ายกฎนี้นะคะ ข้อที่ สี่ Public Benefits คือความช่วยเหลือจากรัฐบาลที่เขาพูดถึงเนี่ยมันคืออะไรหรือนะคะ ข้อที่ ห้า นะคะ หลายๆคนได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาล สืบเนื่องมาจาก โควิด สิบเก้า ตัวเนี้ยจะถือว่าเข้ากฎ Public Charge Rule หรือเปล่านะคะ หลายๆคนคือได้เคยฟังคลิปของเราแล้ว แต่ว่าหลายๆคนก็ยังไม่เคยฟังคลิปของเราเลยนะคะ จะแนะนำตัวนิดนึง ดิฉันทนายแก้วนะคะ เป็นทนายทางด้าน Immigration Law Firm ของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่รัฐพอร์ตเอ่อเอ่อเมืองพอร์ตแลนด์รัฐออริกอนนะคะ ซึ่งจริงๆ กฎหมาย Immigration เนี่ยเป็นกฎหมายเอ่อ federal law เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถช่วยเหลือลูกความไม่ว่าจะอยู่ที่รัฐไหนก็ได้นะคะ ตัวดิฉันเองเนี่ยเป็นทนายจริงๆเนี่ยเป็นทนายที่เมืองไทยด้วยตั้งแต่ปีประมาณ หนึ่งเก้าเก้าแปด นะคะ ก็ ยี่สิบสอง ปีที่แล้ว แล้วก็มาเรียนที่อเมริกาได้มาเป็นทนายที่ประเทศอเมริกาจริงๆ ตั้งแต่ปี สองพันสอง ก็คือ สิบแปด ปีที่แล้วนะคะ แต่จริงๆ มาทำกฎหมาย immigration ก็ประมาณ สิบหกสิบเจ็ด ปีที่แล้วตั้งแต่ปี สองพันสี่ ค่ะ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ อะไรคือ public charge rule Public Charge Rule เนี่ยจริงๆ มีมาตั้งนานแล้วนะคะ แต่จริงๆ มาบังคับใช้อย่างเข้มข้นในสมัยของรัฐบาลทรัมป์นั่นเองนะคะ เขาก็ประมาณปี สองพันสิบแปด เนี่ยเขาก็มีการออกกฎมาใหม่ว่า เฮ้ย เราจะมีขั้นตอนในการดูว่าคนเหล่านี้เราจะให้เข้าประเทศหรือไม่ หรือจะให้ใบเขียวหรือไม่ เพราะว่าดูซิว่าคนบุคคลเหล่านี้ ดูแล้วในอนาคตเมื่อเขาเข้ามาแล้วเขาจะมาขอความช่วยเหลือเราหรือเปล่า เขาจะต้องมาพึ่งพารัฐบาลประเทศอเมริกาหรือเปล่านะคะ ก็คือ จริงๆแล้วก็คือมาคำนวณดูว่าในอนาคตเมื่อคุณเข้ามาแล้วเนี่ยคุณจะมาขอความช่วยเหลือเขาไหมนะคะ อันนี้คือกฎเกี่ยวกับ Public Charge Rule นะคะ ข้อที่หนึ่งเลย กฎตัวนี้นะคะในที่สุดแล้วมีผลบังคับใช้จริงๆ ก็คือเดือนกุมภาพันธ์ที่ ยี่สิบสี่ ปี สองพันยี่สิบ นะคะมันหลังจากนั้นเนี่ยมีการต่อสู้กันในระบบศาลนะคะ ปัจจุบันนี้ก็คือมีผลบังคับใช้กับทุกๆคน เว้นแต่คนที่อยู่ใน สองสาม รัฐก็คือ น่าจะมี Vermont New York แล้วก็มีอีกรัฐหนึ่งไม่แน่ใจจำไม่ได้เดี๋ยวจะขึ้นป้ายให้นะคะ โอเค ข้อที่สอง วันนี้เราจะมาคุยกันก็คือใครที่จะได้รับผลกระทบเกี่ยวกับ pub เอ่อเกี่ยวกับกฎ Public Charge Rule บ้าง อยากให้ทุกคนจำไว้ว่าไม่ใช่ทุกๆคนที่จะโดนผลกระทบจากกฎตรงนี้นะคะหนึ่งถ้าคุณจะขอเข้ามาในอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นวีซ่า Advance Parole ขอ admit เข้ามา หรือ re-admit เข้ามาในประเทศอเมริกา เขาจะดูว่าคุณจะมาขอความช่วยเหลือเขาในอนาคตหรือเปล่าสองคุณการขอใบเขียว ถ้าคุณกำลังจะขอใบเขียว เขาจะดูว่าคุณติดกฎนี้ไหม โดยการที่จะให้หรือไม่ให้ดูซิเอ๊ะคนคนนี้เนี่ยมีความน่าจะเป็นไหมต้องมาขอความช่วยเหลือเราในอนาคตนะคะ กลุ่มที่สามก็คือคนที่เขาให้มาอยู่แล้ว แล้วต้องมีการต่อวีซ่าหรือต่ออายุสถานะในอเมริกา กลุ่มบุคคลเหล่านี้นะคะ ก็จะติดกฎ นะคะ ก็จะติดกฎว่าจะต้องโชว์ให้เขาดูว่าเราเนี่ยจะไม่มาขอความช่วยเหลือเขาในอนาคตขอโทษนะคะ เมื่อกี้บอกสามรัฐมี Vermont Connecticut New York ซึ่งตอนนี้ยังไม่ต้อง ไม่มีไม่ไม่ต้องเข้ากฎตัวนี้นะคะ แต่ว่าอนาคตเรายังไม่รู้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของศาลที่เขาอาจจะมาออกคำพิจารณามาอีกทีหนึ่ง นะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันเลยว่าข้อที่สาม หัวข้อที่สามวันนี้คือ รัฐบาลอเมริกาเนี่ยปัจจุบันเขาใช้อะไรมาเป็นกฎข้อพิจารณาว่าคุณจะเข้ากฎตัวนี้หรือเปล่า เขาบอกมีทั้งหมดเจ็ดข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยที่มีความสำคัญคืออายุ เขาบอกเลยว่าถ้าคุณอายุ สิบแปด ปีถึง หกสิบห้า ปีเนี่ย คุณอยู่ในข่ายที่ สามารถทำงานได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอายุ ใน สิบแปดถึงหกสิบห้า ปีเนี่ยถือว่าเป็น positive factor ก็คือเป็นปัจจัยที่ดี เขาดูว่าเออคุณสามารถดูแลตัวเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่จะเอาลูกเด็กๆมานะคะ หรือจะเอาพ่อแม่มาจากเมืองไทยเนี่ย ต้องคำนึงแล้วว่า เฮ้ยพ่อแม่เรา retire แล้ว มันก็จะเป็นอายุก็จะเป็น negative factor แล้วเขาจะติดลบหนึ่งนะคะ นั่นคือนั่นคืออายุ factor ตัวที่สองก็คือเรื่องสุขภาพนะคะ เขาจะดูซิว่าเรื่องสุขภาพของคุณเนี่ยเป็นคนยังไง เป็นคนแข็งแรงหรือเปล่า ยังสามารถทำงานต่อไปได้ไหม หรือถ้าคุณมีโรคระยะยาว อย่างเช่นเป็นมะเร็ง ที่จะต้องได้รับการรักษา ในระยะ ยาวๆนะคะ อันนี้ก็จะถือว่าเป็น negative factor เขาดูได้ยังไง เขาบอกว่าเวลาคุณ apply ใบเขียวเนี่ย เขาจะขอให้ทำ medical exam ก็คือผลตรวจโรค เขาก็จะดูจากตรงนั้นนะเป็นหลัก ถ้าเขาเห็นว่ามีอะไรที่น่าสงสัยแล้ว เขาสามารถส่งให้คุณไปตรวจเพิ่มมาได้นะคะ ว่าคุณมีโรคอะไรที่มันร้ายแรงหรือเปล่าที่เข้ามาแล้ว คุณจะต้องมาขอใช้สวัสดิการเขาแน่นอนนะคะ อันที่สองก็คือสุขภาพของเรานั่นเอง ปัจจัยที่สามที่เขานำมาดูก็คือสถานะทางด้านครอบครัว เขาจะดูด้วยว่าครอบครัวของเราเนี่ยมีคนหลายคนหรือเปล่านะคะ ยิ่งคนมากเขาก็แบบดูแลกันยากไงเหมือนพ่อแม่ต้องมีลูกตั้งห้าคนโอ้โหจะดูครบไหมเนี่ย จะดูไหวไหมเนี่ย ถ้าครอบครัวยิ่งใหญ่ก็จะเป็นปัจจัยที่ไม่ดี แต่ถ้าครอบครัวพ่อแม่มีลูกคนเดียว อย่างเงี้ยพ่อแม่ดูลูกไหวก็จะถือว่าเป็นปัจจัยที่ดี ครอบครัวเล็กถือว่าดี ครอบครัวใหญ่ถือว่าไม่ดีนะคะ อันต่อไปข้อที่สี่ ปัจจัยข้อที่สี่ก็คือ เขาจะดูทรัพย์สินของคุณเลยค่ะ ว่าคุณมีทรัพย์สินอะไรบ้าง หนึ่ง เขาจะดูจากทรัพย์สินโดยรวม รายได้โดยรวมของครอบครัวของคุณ พ่อแม่และลูก สมมติลูกยังไม่มี income ก็ไม่เป็นไร ก็จะดูเฉพาะรายได้ของพ่อแม่ดูซิว่า income ของพ่อแม่รายได้ของพ่อแม่เนี่ยมันอยู่ในระดับเกินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ poverty line หรือไม่ เขาจะมีกฎเลยว่า สมมติครอบครัวเรามีสองคนนะคะ ควรจะมีอย่างจนที่สุดอ่ะ ควรจะได้รายได้ประมาณ สองหมื่น กว่าต่อปี หรือประมาณหมื่นกว่าต่อปี เพราะฉะนั้น poverty line มันจะอยู่ที่ สองหมื่น นิดๆ เพราะมันจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขาก็จะดูซิว่า เฮ้ย ไซส์ของคุณเนี่ยมี income เป็นยังไงบ้าง ถ้า income น้อยละ เขาก็จะมาดู เออ income น้อยอาจจะไม่เป็นไร ถ้าคุณมีทรัพย์สินอยู่เยอะ เขาก็จะมาดูละ มีบ้านเป็นของตัวเองหรือเปล่า มีรถเป็นของตัวเองหรือเปล่า มีสต็อก มี income มี retirement มีอะไรบ้างที่เป็นทรัพย์สิน ที่จะสามารถมา supplement หมายถึงว่าจะมาจุนเจือครอบครัวนอกเหนือไปจากรายได้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นญาติสนิทของ ยู เอส Citizen เขาก็จะขอทรัพย์สินประมาณ สาม เท่าตัวของส่วนต่าง สมมุติว่าเขา require ให้คุณมีร้อยเดียว หนึ่งร้อย คุณมีแค่ แปดสิบ แปลว่า ยี่สิบ เนี่ยคุณหายไป คุณขาดไป ยี่สิบ asset ของญาติสนิทของ ยู เอส Citizen ก็จะต้องเป็น สาม เท่าตัวของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ ตรงนี้ก็ต้องมี let's say สมมุติ หกสิบ เหรียญก็ หกสิบ เหรียญหรือ หกหมื่น เหรียญอะไรอย่างนี้นะคะ แต่คนอื่นที่ไม่ไม่ใช่ญาติสนิทของ ยู เอส Citizen เราต้องคูณ ห้า เพราะฉะนั้นถ้า requirement income มันร้อยหนึ่ง คุณมีแค่ แปดสิบ คุณขาด ยี่สิบ คุณก็ต้องคูณ ห้า เข้าไป ก็ต้องหาทรัพย์สินมาโชว์ให้เขาดูว่าคุณมีทรัพย์สิน ห้า เท่าตัวของส่วนต่างตรงนี้นะคะ นอกจากนั้นแล้วใน factor ที่ สี่ ที่เกี่ยวกับเรื่อง asset คือหรือเรื่องทรัพย์สินของคุณเขาดูด้วยว่าคุณเคยมาใช้สวัสดิการรัฐบาลหรือเปล่า หรือเรียกว่า public benefits นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะในหัวข้อต่อไปเราจะมาดูซิว่าอะไรบ้างที่จะถือว่าเป็นการใช้สวัสดิการจากรัฐบาลนะคะเขาก็จะดูเลยขอหลักฐานมาดูเลยว่าก่อนหน้านี้คุณเคยขอใช้ public benefits หรือเปล่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่อยากให้ทุกคนตื่นเต้นนะคะ เพราะว่ากฎเริ่ม ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบ ใช้อะไรหลังจากนั้นต้องแจ้งก่อนหน้านั้นไม่ต้องแจ้งนะคะ โอเคกฎข้อต่อไปที่เขาจะมาดูก็คือ education แล้วก็ skill นะคะ ข้อ ห้า ก็คือดูซิว่าคุณเนี่ยมีความรู้ความสามารถมี skill อะไรหรือเปล่า บางคนไม่ได้เรียนหนังสือไม่ได้มีปริญญามา แต่ว่ามี skill special อย่างเช่น เราเป็นกุ๊กเป็นกุ๊กในร้านอาหาร เขาก็ถือว่าเป็น special skill สามารถที่จะดูแลครอบครัวได้ สามารถที่จะนำไปประกอบอาชีพได้นะคะ แล้วก็ในส่วนตัวเนี้ยข้อ ห้า ใน education skill เนี่ยเขามองถึงการใช้ภาษาอังกฤษของเราด้วยนะคะว่าเฮ้ยคุณมาอยู่ประเทศนี้คุณพูดภาษาอังกฤษไหมคุณจะสื่อสารได้ไหม เพราะถ้าคุณสื่อสารไม่ได้เลยในภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็มีความน่าจะเป็นว่าคุณจะไม่สามารถหางานทำได้ หรือหางานทำที่ดีได้ หรือหางานทำที่จะเลี้ยงครอบครัวได้ มันก็จะเป็นปัจจัยลบนะคะ แล้วก็ข้อ หก ก็คือไอ้ตัว benefit ที่คุณขอคุณจะมาอยู่ที่เนี่ยคุณจะมาอยู่นานหรือเปล่า อย่างเช่นถ้าคุณขอแค่เออฉันจะมาอยู่ทำงาน สอง ปี เขาก็จะไม่เครียดมากกับ benefit ตรงนี้ ว่าเอ๊ะคุณจะมาอยู่แป๊บเดียวแล้วคุณจะกลับไป เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นที่คุณจะมาขอสวัสดิการรัฐบาลมันก็น้อยถูกไหมคะ แต่ถ้าคุณมาขอใบเขียว คุณจะอยู่ที่นี่ยาวเลยอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะ มองว่าเออเขาจะต้องมั่นใจแล้วล่ะว่าคุณมีสถานะที่สามารถอยู่ประเทศนี้ได้ด้วยตัวคุณเองไม่ต้องมาพึ่งพาเขานะคะอันสุดท้ายก็คือเรื่อง affidavit of support นะคะ affidavit of support ก็คือคำยืนยันตกลงจากสปอนเซอร์หรือ joint sponsor ของคุณในแอปพลิเคชันนั้นๆ ว่าสมมุติอย่างเช่นสามี apply ให้ภรรยาใบเขียวให้ภรรยาสามีก็ต้อง sign affidavit of support คือคำยืนยันว่าฉันจะเลี้ยงภรรยาคนนี้ ภรรยาคนนี้จะไม่มาขอความช่วยเหลือจากรัฐบาล ในสิ่งที่เธอไม่มีสิทธิ์ ถ้าเธอไปขอความช่วยเหลือรัฐบาล ฉันยินดีที่จะจ่ายเงินคืนรัฐบาลนะคะ จริงๆ อันนี้กฎเหล่านี้มีมาตั้งนานแล้ว แต่ว่ารัฐบาลทรัมป์เนี่ยเขาเพิ่งจะมา add เรื่องการใช้สวัสดิการ ประวัติของคนที่มีการใช้สวัสดิการมาก่อน เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีประวัติก็ถือว่าเป็น negative factor เขาก็คิดว่าคุณเคยใช้มาก่อน มันก็มีความน่าจะเป็นมากที่คุณจะใช้ในอนาคตนะคะ อันนี้เป็นเรื่องการคาดเดาว่าเอ๊ะตัวคุณเนี่ยในอนาคตจะมาใช้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้ามีประวัติเคยใช้ก็มีความน่าจะเป็นที่จะใช้ ทุกคนก็เลยกังวลมากนะคะ โอเค ทีนี้อยากจะบอกทุกๆคนว่า ปัจจัยเหล่านี้อันที่แย่แย่ที่สุดที่ใครทำแบบนี้นะ เกือบจะไม่ได้ใบเขียวหรือไม่ได้เข้ามาเลยก็คือ หนึ่ง สมมุติคุณไม่ได้เป็นนักเรียน แล้วคุณมีสิทธิ์ทำงาน แต่คุณไม่ทำงาน คุณอยู่บ้านเฉยๆ อันนี้ถือว่าเป็น negative factor อย่างมาก เหมือนกับคุณไม่กระตือรือร้น คุณมีคุณไม่ได้โรงเรียนอยู่ คุณก็มีสิทธิ์ทำงานทำไมไม่ทำงาน อันนี้เป็นปัจจัยลบมากๆเลยนะคะ ปัจจัยลบที่สองที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือ คุณเคยได้รับความช่วยเหลือรัฐบาลมาก่อนนะคะ หลังกุมภายี่สิบสี่ สองพันยี่สิบ เหมือนกับคุณเคยได้ใช้มาก่อน คุณก็มีความน่าจะเป็นเขาจะติดลบเลยแหละ เอาตรงนี้นะคะ แล้วก็อันที่สามก็คือคุณมีโรคประจำตัวที่จะต้องการแบบว่าการรักษาพยาบาลยาวอย่างเป็นมะเร็งอะไรต่างๆ แบบนี้นะคะ ซึ่งมันจะทำให้คุณเนี่ยต้องรักษาตัวยากที่จะออกมาทำงานแล้วนะคะ ต้องมีคนคอยดูแลสามปัจจัยอันนี้เป็นปัจจัยที่เขาจะมองว่าแย่มากๆนะคะ ส่วนปัจจัยด้านบวกนะคะ ปัจจัยด้านบวก สาม อันเลยเหมือนกันที่ดีคือ หนึ่ง เงิน เงินและทรัพย์สิน ถ้าคุณมีรายได้เยอะๆนะ รายได้เยอะจริงๆ หรือมี asset เยอะมาก มีบ้านหลายๆหลังนะคะ เขาก็จะมองว่าเออ อันนี้ดี คุณดูแลตัวเองได้นะคะ แล้วก็คุณทำงานได้ เงินเดือนเยอะมากเลย เหมือนกับสมมติรัฐบาล require ให้คุณทำได้ คือเขาต้องการ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยแหละ เอาอย่างนี้ดีกว่า ของ guideline เพราะฉะนั้นสมมติ requirement ว่าคุณต้องทำให้ได้ร้อยหนึ่ง คุณทำได้ สองร้อยห้าสิบ เขาจะถือเลยว่าอันนี้ดีมาก มีรายได้ที่ดีมาก คุณน่าจะสามารถดูแลตัวเองได้ ปัจจัยปัจจัยหนึ่งที่เป็นข้อดีมากๆเลย ทุกคนควรจะรู้ไว้คือการมี health insurance ก็คือมีสวัสดิการดูแลสุขภาพของเรานะคะ เพราะฉะนั้นการที่เรามีประกันเนี่ยประกันสุขภาพเนี่ยเขาก็ดูได้ว่าเออเธอไม่ต้องมารับได้รับความช่วยเหลือรัฐบาลหรอก เธอมีตังค์หนึ่งจ่าย insurance ของ you สองถ้า you ป่วย insurance you ก็จ่าย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็น positive factor ใครก็ตามจริงๆ มันใกล้ enrollment period แล้วนะคะ ส่วนใหญ่จะ November อ่า December แต่เขาก็บอกว่าแต่การที่คุณได้ความช่วยเหลือจากรัฐบาลในการมี insurance เนี่ยนะคะอ่าแล้วทำให้คุณได้ tax credit เนี่ยนะ มันถือว่าไม่ไม่นับนะ เหมือนกับยังไงการได้ประกันของคุณก็คือ คุณยังต้องการความช่วยเหลือจากรัฐบาลอยู่ดี เพราะฉะนั้นเขาจะไม่นับตรงนั้นนะคะ โอเค ทีนี้หัวข้อต่อไปนะคะ คืออะไรคือ public benefit ก็คือการได้รับความช่วยเหลือรัฐบาลคืออะไรบ้างและอะไรไม่ถือว่าเป็นการได้รับความช่วยเหลือรัฐบาล ข้อที่หนึ่งเลยคือ supplemental security income ความช่วยเหลือจาก social security เหมือนแบบคุณจนมากแล้วคุณตอนนี้ไม่มีงานทำไม่มีเงินรายได้เลย คุณต้องไปขอเงิน supplement จาก social เขาให้คนจนจริงๆนะคะ อันนี้เข้าข่ายได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลเลยนะคะ สอง temporary assistance for needy family คือครอบครัวคุณเนี่ย โอ้โห needy มากคำว่า needy นี่คือแบบยากจนต้องการความช่วยเหลือแล้วจริงๆ มันเป็นความช่วยเหลือชั่วคราวก็จริงแต่ส่วนใหญ่ พวกนี้จะให้เป็นพวกเงินมากินข้าวอะไรอย่างนี้เลย คือเขาดูว่าคุณไม่มีกระทั่งเงินกินข้าวอ่ะ คุณไปขอความช่วยเหลือเขาตรงนี้คือแย่แล้วแหละนะคะ อันต่อไปคือการได้รับความช่วยเหลือ cash benefit จาก federal state หรือ local ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลกลาง รัฐบาลท้องถิ่นหรืออะไรก็ตาม แต่เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าการได้รับเงินจากโควิดมันจะเข้าหรือเปล่า แต่ว่าถ้าคุณไปขอเงินเงินเลยนะ เงินช่วยเหลือจากเขาเขาถือว่าคุณคุณไม่ได้ละ อันนี้คือคุณมาได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลละนะคะ อันต่อไปก็คือข้อ สี่ supplemental nutrition assistance program ก็คือ SNAP หรือ food stamp นั่นเองก็คือไปขอเงินกินข้าวนั่นแหละนะคะ อันต่อไปก็คือ housing assistance ก็คือเป็น housing program ว่าไม่มีบ้านจะอยู่แล้วขอ supplement มีนะคะที่เขาก็จะมีโปรแกรมให้มาอยู่ที่บ้าน แล้วก็จ่ายเงินน้อยๆ เดือนหนึ่งร้อยสองร้อยอะไรเงี้ยเขาก็จะดูจาก income ของคุณนะคะ แล้วก็ base rental assistance program ก็คือคล้ายๆกันก็คือหาที่อยู่ให้เราชั่วคราว คือเหมือนเป็นแบบโอ้ homeless ไม่มีบ้านแล้วเขาจะหาจัดที่อยู่ชั่วคราวให้เราอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะถือว่าเป็นการขอได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลโดยตรง Medicaid อันนี้สำคัญมากเลยหลาย ๆ คน majority ของลูกความของเราโดยความรู้เท่าไม่ถึงการเวลาไปขอ public benefits ไปขอไปคุยเวลาขอหาหมออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะให้ benefit มาเลย ทุกคน case worker ก็เอาไปเลย รัฐบาลสนับสนุน จริง ๆ แล้วมันมาจาก Medicaid program Medicaid เนี่ยนะคะ คือความช่วยเหลือทางด้านสุขภาพการรักษาพยาบาลนะคะ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยคนที่มีใบเขียวเนี่ยนะคะ จะไม่สามารถขอ Medicaid ได้นะ ส่วนใหญ่จนกระทั่งอย่างน้อยมีใบเขียวแล้ว ห้า ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาระวังนิดนึงนี่เกี่ยวกับการขอ Medicaid แต่มีข้อยกเว้นนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกัน นอกจากนั้นแล้วก็เรื่องอะไรก็ตามเกี่ยวกับที่อยู่ที่อาศัยนะคะ housing ต่างๆนะคะ มีหลักๆ แปด ข้อที่จะได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลจริง ๆ ข้อที่ไม่เข้าข่ายเนี่ยนะคะ เร็วๆเลยก็คือเป็นพวกข้อแรกพวก Medicaid นะคะ Medicaid เนี่ยเขาก็มีข้อยกเว้นเราก็ต้องจริงๆ ถ้าเป็น Medicaid แบบ emergency เรื่องเร่งด่วนรักษาพยาบาลแบบเร่งด่วนอันเนี้ยไม่เป็นไรนะคะ หรือว่าการรักษาพยาบาลเกี่ยวกับเด็กพิการเกี่ยวกับการศึกษาไม่เป็นไร เกี่ยวกับการเรียนหนังสือโรงเรียนไม่เป็นไร หรือ Medicaid สำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี อันนี้ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็อันที่สำคัญก็คือให้คนท้องนะคะ ลูกความหลายคนของเราคือมาวีซ่าชั่วคราวนะคะ แล้วก็ภรรยาท้องไปถึงโรงพยาบาล โรงพยาบาลก็โอเค รับ benefit ตรงนี้ไปนะคะ เรามาพิจารณา case by case basis นะคะ แต่ส่วนใหญ่การได้รับ Medicaid นะสำหรับคนท้องหรือเด็กอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีไม่เป็นไรนะคะ แล้วนอกจากนั้นเรื่องมีข้อยกเว้นก็คือเรื่อง Medicaid และมีเรื่องถ้าคุณเป็นครอบครัวทหารนะคะ ก็จะไม่เข้าข่าย หรือว่าถ้าคุณเป็นเด็กที่ได้รับการ adopt มาหรือเป็นลูกของ ยู เอส citizen เมื่อได้ใบเขียวมาแล้ว คุณมีสิทธิ์ที่จะได้ automatic citizenship เลยเนี่ยนะคะ คุณก็ได้รับเข้าข้อยกเว้นเหมือนกัน คุณสามารถรับ benefit ได้นะคะ วันนี้ยาวนิดนึง หัวข้อต่อไปค่ะ หัวข้อสุดท้ายละเรื่อง โควิด สิบเก้า นะคะ หลายๆคนได้รับความช่วยเหลือจาก โควิด สิบเก้า มีข้อสงสัยมาก ตกลงถือว่าเป็น public charge ไหมกลัวมาก เดี๋ยวจะไล่ให้ดูทีละข้อเลยนะคะ เพื่อความเคลียร์นะคะ ข้อที่หนึ่ง unemployment เงินคนว่างงาน ไม่เข้าข่ายว่าเป็นความช่วยเหลือสวัสดิการจากรัฐบาลภายใต้กฎ public charge stimulus payment นะคะ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญที่ ไอ อาร์ เอส ส่งมาเป็นเช็คให้เราเลย ไม่เข้าข่ายค่ะนะคะ ข้อต่อไปความช่วยเหลือระยะสั้นๆ สืบเนื่องจากโควิด สิบเก้า นะคะ อย่างเช่นการได้รับ treatment การได้รับวัคซีน การได้รับการ testing เหล่านี้จะไม่ถือว่าเป็น public charge นะคะ แล้วก็เงิน พี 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 ไม่ถือว่าเป็น public charge เงินช่วยเหลือ อี ไอ ดี แอล อี ไอ ดี แอล เนี่ยเป็น grant มีส่วนหนึ่งเป็น grant คือเงินให้เปล่าเลย up to หนึ่งหมื่น เหรียญ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นเงินกู้ เพราะฉะนั้นเงินตรงนี้นะคะ ไม่ถือเหมือนกัน พี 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 ก็เป็นเงินกู้ technically แล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่ถือว่าเป็นเงินช่วยเหลือของรัฐบาลตามกฎ public charge นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกข้อหนึ่งก็คือเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลท้องถิ่นเวลาเขาเป็น grant มาให้ business ต่างๆเนี่ยนะคะ อะไรก็ตามส่วนใหญ่ถ้าจะเป็นของ business ไม่ใช่ของส่วนตัวเนี่ย จะไม่เข้ากฎ public charge เลยนะคะ เพราะฉะนั้นสรุป unemployment ไม่ใช่ stimulus payment ไม่ใช่ ความช่วยเหลือระยะสั้นเกี่ยวกับ โควิด สิบเก้า testing อะไรเงี้ยไม่ใช่ เงิน พี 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 ไม่ใช่ อี ไอ ดี แอล ไม่ใช่ เงินให้ business จากรัฐบาล local ไม่ใช่นะคะ วันนี้ยาวมากเลยเป็นเพราะว่ากฎ public charge เนี่ยมันยาวแล้วมัน complicate ขอสรุปง่ายๆว่า หนึ่ง ไม่ใช่ทุกๆท่านที่จะติดกฎ public charge นะคะ มีเฉพาะบางกลุ่มเท่านั้นนะคะ สอง การได้รับสวัสดิการจากรัฐบาลไม่ใช่ว่าไม่ได้เลย มันก็มีสวัสดิการที่ได้แล้วไม่เป็นอะไร แต่ก็มีสวัสดิการบางส่วนที่ได้แล้วอาจจะมีผลกระทบสำหรับวีซ่า application หรือใบเขียว application ในอนาคตนะคะ สาม เด็กที่ได้รับความช่วยเหลือ สมมติลูกได้ไปแล้วก็ไม่เกี่ยว การที่ลูกได้เขาจะไม่นำมารวมในการพิจารณาแอปพลิเคชันของพ่อแม่ เพราะฉะนั้นพ่อแม่ที่ไม่ได้แต่ลูกได้ ลูกแอปพลิเคชันกลัวว่าเออลูกแอปพลิเคชัน approve ไปแล้วแล้วฉันล่ะ ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็การรักษาตัวเองจากด้าน โควิด สิบเก้า นะคะ วันนี้สรุปเร็วๆแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะมี session เกี่ยวกับคำถามคำตอบ ใครมีคำถามคำตอบเกี่ยวกับ Public Charge ก็ส่งมาได้เลยนะคะ แล้วเราจะพยายาม ตอบให้เร็วที่สุดค่ะ วันนี้ ฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ